ช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬครับ โดยเฉพาะริมโขงลมหนาวพัดค่อนข้างแรง พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่มีการปลูกพืชริมโขง ก็มีการรับมือในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ อย่างพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬที่ปลูกต้นดาวเรือง มีการปักไม้ผูกเชือกเพื่อที่จะค้ำต้นดาวเรืองเอาไว้ด้วยนะครับ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้จังหวัดบึงกาฬมีอากาศเย็นลง โดยในช่วงเช้าวันนี้วัดอุณหภูมิได้ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส แต่ช่วงสายกลับมีอากาศร้อน แล้วก็มีลมพัดแรงมาจากฝั่งสปป.ลาว ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในพื้นที่ริมแม่น้ำโขงโดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกต้นดาวเรืองที่กำลังให้ผลผลิต แรงลมนะครับก็พัดต้นดาวเรืองปลิวไหวไปมาซึ่งอาจทำให้ลำต้นหัก ดอกเสียหายไม่สมบูรณ์แล้วก็เน่าเสียเวลาให้น้ำ
เกี่ยวกับลมนำบ่ ถ้าลมแรงมันเป็นไงครับ
เกษตรกรจึงมีการหันมาแก้ไขปัญหาด้วยการนำลำไม้ซอด
อ๋อต้นมันก็จะล้ม
หรือว่าไม้ไผ่ขนาดเล็กมาปัก แล้วก็ขึงดึงเชือกทำเป็นค้างค้ำลำต้นดาวเรืองไม่ให้ลมพัดหักครับ
อืม ลมมันแรงเราก็เลย
สามารถที่จะให้ปุ๋ยฉีดยาป้องกันแมลงได้อย่างทั่วถึง
เฮ็ดค้างการค้ำยันแล้วก็
ขณะเดียวกันดอกไม้ก็ไม่เปรอะเปื้อนพื้นดิน
ดึงเชือกลงจั่งซี้บ่ครับหรือจั่งใด
สะดวกต่อการเก็บเกี่ยวดอกด้วย โดยคุณแม่พิกุลนามวงอายุ
อ๋อประคองต้นไว้
เจ็ดสิบแปดปีเกษตรกรบ้านนาโนนหมู่ที่สี่
บ่ให้ต้นล้มเนาะ
ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬที่ปลูกดาวเรืองสายพันธุ์ทองเฉลิม
แต่ว่าลมลมแรงมันก็จะเป็น
อยู่ริมแม่น้ำโขง บอกแบบนี้ครับว่าเพราะก่อนหน้านี้ก็ปลูกดาวเรืองไปแล้ว แต่ถูกน้ำท่วมตายไปหมดหลังจากน้ำโขงท่วมลดลงก็เตรียมพื้นที่ปลูกดอกดาวเรืองทันที คราวนี้ปลูกราว ห้าพัน ต้น ใช้ระยะเวลาปลูกเนี่ย สองถึงสาม เดือน เรื่องน้ำไม่มีปัญหาเพราะปลูกติดแม่น้ำโขง แบ่งพื้นที่ปลูกให้ดอกดาวเรืองสามารถที่จะออกดอกต่อเนื่อง คาดว่าดอกจะโตเต็มที่พร้อมส่งขายช่วงเทศกาลลอยกระทงพอดี
ถ้าเรา รดน้ำ อ่า ถ้ามันล้มดอกมันก็สิบ่งาม
แต่ตอนนี้เจออุปสรรคก็คือลมที่พัดมาจากทางฝั่งของสปป.ลาวครับ
อ่ามันก็จะเน่า
ก็พาลูกหลานแก้ปัญหาด้วยการปักไม้ผูกเชือกค้ำลำต้นของดาวเรืองเอาไว้
เราก็ต้องแก้ไขป้องกันด้วยวิธีนี้
อุปกรณ์ปีนี้คุณแม่พิกุลก็บอกว่าไม่ได้ซื้อใช้ของเดิมจากปีที่แล้ว
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดค้าง
ช่วยให้ต้นทุนลดลงได้บ้างส่วนราคาดอกดาวเรืองในปีนี้
ครับ
รอดูตลาดก่อนว่าจะได้เท่าไหร่
อ๋อมะเขือเทศ
แต่ก็กำหนดไว้ที่กิโลกรัมละ
อ่า
หกบาทนะครับ
อันนี้แค่ประคองบ่ให้ล้ม
อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหานะครับของเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ริมโขงที่มีการปลูกพืชเศรษฐกิจอย่าง
อืม อืม
ดาวเรืองนะครับ คุณแม่พิกุลก็คาดว่าช่วงลอยกระทงเนี่ยน่าจะได้ขายพอดีนะครับ
สามสี่หลักก็ได้ อ่าประคองบ่ให้ต้นล้มเนาะ
แล้วก็ว่ามีตอกมามัดดอกมันเคยต้องมัดตอก
อา
มัดเชือกใส่ตอก อืมให้ให้มันแน่นอีก เพื่อว่ามันหนักหน่วยมันสิถ่วงลงอะนะ
อืม
อันนี้มันบ่หนักดอกคือมะเขือเทศ
ครับ
ก็เลยอัน อันนั่นเฮ็ดห่างๆบางๆไป
อืม
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา